สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนเด้อมื้อนี้ LuiNee ได้แกงอ่อมปลากระพงมาสู่พี่น้องครับผมใส่ผักอ่าชีแล้วก็นางเลิศครับผักชีซิมาได้สองมื้อมันกินบ่ทันครับเหลืองหน่อยๆนึงนะ นี่อ่อมใส่ น้ำปลาร้าชูรสเฮานี่แหละครับผมฮ้อนๆเฮ็ดเป็นแว่นๆครับผม กับบรรยากาศหนาวๆครับฝนตกลิ้นไม่ได้สองมื้อแล้วครับของกรุงอากาศเย็นแต่ว่า บ่ได้มาข้าวเหนียวหนึ่งครับผมกินกับข้าวเจ้าครับ แซ่บคือเก่าครับผมไป นี่บักเขือสามชิ้นเลยใส่น้ำกันไปเลย อืม อืม ยุ่มคือเก่า ยุ่มผัก ก่อนกินก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดนนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยครับเด้อ อืม อ้อมกินน้ำ อืมดูดกับเรื่องดูกับไง หนึ่งก็กินแล้วปลากระพง ต้มก็กินแล้วครับเดี๋ยวแต่อ้อมเนี่ย เขาก็สามารถที่จะมาดัดแปลงได้ครับ อยากยังกะให้กินไปนะครับเนาะ เพราะความแซ่บ ผักชีครับ ผักชีหลายๆเลยกับผักนั่งเลย หอมบัดนี้พี่น้องเอ้ย หอมผัก อืม มา ปั่นเอาเลยข้าวเจ้า สามารถปั้นได้ เนี่ย กินปลาระวังกลางเหมือนเดิม หอมอีเลิศ แกงอ่องไอ้ใช้ผักชีลาวเพื่อน วัฒนปันได้ กินข้าวเจ้า ข้าวเจ้าคุยผักชีเลย เนื้อแน่นๆ อร่อยมาก ตอนปลาเขาก็เฮ็ดบางๆนะครับ ปลาเป็นแว่นๆแล้วก็เฮ็ดบางๆมันค่อยจะเข้า เข้าน้ำเข้ารส กินปลาก็กินยากงั้นไม่กั้งผม กินไว้ติดคอไม่ยากครับ กินไว้ไป เอาเจ้าติดมือ เขาเจ้านั้นมาเป็นน้ำปั่นนะพี่น้อง อืม แบบ หมดคำบรรยาย แซ่บครับ อ้อมมึงสิกินค้างกล่องไฟนะพี่น้อง อากาศหนาวๆครับ เกลือกับมีครับ ใช้มือหยุ่มล่ะ อร่อย หัวมัน ไปเล่นพี่หลังครับ ว้าว กินผักซี่กัน บ่กล้าแตะลูกโดดเลย เกือบสำลัก แซ่บพี่น้องเอ้ยลองเฮ็ดกินนะครับ แต่ว่าครับนี่ก็ข้าวเจ้า ว่าปั่นได้แต่ว่าก็ได้อยู่ครับผม เมนูบ้านๆพี่น้องเอ้ย เมนูบ้านๆนึกอยากอันใดก็เฮ็ดกินอันนั้นแหละครับ แต่ก็แซ่บ เอามาเลยครับ คำสุดท้าย เข้ากับเบิดเลยพี่น้อง ติดมือ โอเคครับผม เข้าไปแล้ว มาหอมหมองอิ่มนะครับเหมือนเดิมครับ กินเบอร์แบบใดว่าบ่สุภาพใดอย่าว่ากันได้อพี่น้องเด้อขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับบ๊ายบายเลิฟยูครับ